ตรงที่ว่าผม เคยเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็ตกงาน ด้วยเหตุสุดวิสัย มันมีภาวะ หนักอะครับช่วงนั้นก็คือ มีทั้งหนี้สินมีทั้ง ปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะ จน ไม่สามารถที่จะไปทำงานแบบปกติได้ที่จะหาเงินทันเพราะว่างานปกติเงินมันน้อยจนหลงไปในทางที่แบบ ไม่ดีครับ ไปทำงานผิดกฎหมาย สุดท้ายก็ ถูกจับ ก็เพิ่งจะออกมาแล้วก็ผมไม่มีญาติของทุกอย่างที่ที่เป็นของผมเนี่ย มันพอออกมาแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีใครรับช่วงที่จะ ผ่อนต่ออย่างบ้านอย่างรถก็ถูกยึดไป ออกมาก็คือไม่ไม่เหลืออะไรเลย
หนุ่มวัยกลางคนชาวตราดที่ประสบปัญหาทางชีวิต เพราะความอยากได้ ความไม่พอ สนองความต้องการของตนเอง ใช้ความสามารถในทางที่ผิด ทำให้ชีวิตเกือบสองปีต้องเข้าไปอยู่ภายใต้กำแพงสูง ใช้ชีวิตสำนึกผิดในพื้นที่จำกัด หลังพ้นโทษได้อาชีพติดตัว เพราะต้นทุนภายนอกกลายเป็นศูนย์ โชคดีที่ครอบครัวของเพื่อนให้ที่พักพิงและตั้งตัว
มันยากในช่วงแรกครับช่วงทำใจช่วงประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนแรกอย่างแรกเลยคือ อิสรภาพสำคัญครับ ต่อให้คุณจะร่ำรวยแค่ไหนคุณจะมีความสามารถขนาดไหนเนี่ย พอเมื่อถูกจำกัดอิสรภาพเนี่ย มันเอามาใช้ไม่ได้เลย เริ่มต้นจากไปเห็นไปเห็นครับผู้ต้องขังเนี่ยมันจะมีกลุ่มงานกลุ่มงานกลุ่มงานศิลปะ ก็คือ เราเห็นว่ามันมีการเอาขี้เลื่อยมาปั้น แต่ทีเนี้ยงานในนั้นอ่ะมันจะเป็นงานเล็กๆผมก็เลยมีความรู้สึกว่า มันน่าจะเอามาต่อยอดได้เพราะว่าเป็นงานที่ใช้ฝีมือต้นทุนค่อนข้างต่ำฮะมันมันลงทุนไม่เยอะ หัดปั้นครั้งแรกคือปั้นเป็นมังกรครับมังกรเกาะกับขอนไม้ แล้วก็ พัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆจนมาเป็น เรือสำเภาเป็นพญานาคเป็นโมเดลโมเดลตัวการ์ตูนต่างๆครับช่วงนั้นก็เป็นงานเหมือนเหมือนลองมือตัวเองมากกว่า
ศิลปะจากขี้เลื่อยที่ถูกสร้างสรรค์จากสมองและสองมือ และแรงบันดาลใจจากลูกค้า ทำให้ผู้พลั้งพลาดรายนี้สู้อย่างไม่ย่อท้อ เริ่มจากขี้เลื่อย วัสดุหลักที่ได้มาฟรี ขยะจากโรงงานเฟอร์นิเจอร์ คลุกเคล้ากับกาวเพื่อขึ้นตัวงาน บวกความคิดสร้างสรรค์สู่งานศิลปะ ก่อนเก็บรายละเอียดทาสีลงเรซิน ยี่สิบ วันก็ส่งงานได้
เริ่มติดต่อก็คือวัตถุดิบที่เนี่ย คือจะต้องมีใช้ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยนี่ผมเคยไปหาซื้อนะแต่เขาไม่ขายเขาให้ฟรีๆเลยเพราะว่ามันเป็นขี้เลื่อยที่เขาจะต้องทิ้งอยู่แล้ว แถวนี้โรงเลื่อยเยอะครับที่ที่จังหวัดตราดทำทำไม้ค่อนข้างเยอะ ก็ไปขอเข้ามาฟรีๆได้เลยแล้วก็เริ่มจาก ไปซื้อกาวกาวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ไปซื้อกาวแล้วก็เริ่มจากปั้นงานเล็กๆแล้วก็ขายให้เป็นต้นทุนหมุนกลับมาก่อนพอมีงานเล็กๆเข้ามาผมมีความรู้สึกว่า คือมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่างานใหญ่ผมก็ทำได้แล้วก็เริ่มทำงานใหญ่ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับไม่ขาดในเรือนจำสอนผมอยู่เสมอนะครับเขา พวกเขาจะไม่เรียกผมว่านักโทษเขาจะเรียกผมว่าผู้ก้าวพลาด การกลับเข้าไปมันไม่ใช่เรื่องสนุก ส่วนสังคม ควรจะให้โอกาส จริงๆไม่ใช่แค่คำพูด
แม้ความถนัดและความสามารถพิเศษคืองานบนโลกออนไลน์ แต่หนุ่มรายนี้กลับมองเป็นโอกาส แก้ไขสิ่งผิด สร้างชิ้นงานให้โลกรู้ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก หัวขี้เลื่อย ขอเพียงสังคมยอมรับแม้ความเป็นจริงอาจจะตรงกันข้าม แต่ก็มีผู้คนเหล่านี้อีกจำนวนมากที่พยายามกลับตัวเป็นคนดีของสังคม แม้จะไม่ได้ตั้งใจทำผิดก็ตาม เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ สุนันทาบำรุงสวน เอ็น บี ที จันทบุรี รายงาน